คืออย่างนี้พี่จะให้พวกเราสองคนเนี่ย ไป ด่านซ้าย ไปทำสกู๊ปเทศกาลงานผีตาโขนนะเอามาลงช่อง
ถ้างั้นใบลาที่เทียนเขียนขอลากลับบ้านช่วงมีงานประเพณีบุญหลวงก็ไม่ต้องใช้แล้วสิคะพี่เพราะว่าเทียนไปทำงาน
ใช่ เทียนก็ถือว่าได้กลับบ้านด้วยนะ ส่วนเชนค่าที่พักค่าใช้จ่ายก็เอามาเบิกพี่ได้เลยนะ
ครับพี่
ไม่เป็นไรค่ะ ด่านซ้ายอะถิ่นเทียนเรื่องที่พักเดี๋ยวเทียนจัดการให้ไม่เสียกระตังถือว่าช่วยพี่ save cost ด้วย ขอแค่เพิ่มวันทำงานที่เลยขึ้นอีกสักนิด ให้เทียนอยู่บ้านนานหน่อยได้ไหมคะ
จ้าได้จ้ายังไงก็ ขอบใจมากนะเทียน
เกิดอะไรขึ้นนะเทียน มีเรื่องราวอะไรดีๆเนี่ยเล่ามาสิ
ดีมากบอกเลย ขอตัวไปโทรหาป้าก่อนนะ
เกิดอะไรขึ้นอะบอกฉันหน่อยสิ
ไม่รู้สักเรื่องอ่ะจะเป็นอะไรไหม
ก็อกแตกตายนะสิ บอกฉันด้วยนะนะฉันอยากรู้ บอกหน่อย
ก็ได้ คือหัวหน้าให้ฉันกับเทียนอ่ะไปทำสกู๊ปผีตาโขนที่จังหวัดเลย เทียนเขาก็เลยดีใจอ่ะที่ได้กลับบ้าน
เฮ้ย ฉันขอไปด้วยสิ
เป็นแอดมินอ่ะนั่งประจำที่นั่นแหละดีแล้ว อย่าให้เป็นก้างขวางคอเลย เพราะฉันน่ะจะไปกับเทียน2 ต่อ 2
สวัสดีครับคุณฉัตรบัน
วุฒิ ตามไปพบฉันที่ห้องทำงานด้วยนะ
ได้ครับคุณฉัตรบัน คุณฉัตรเรียกผมมาพบมีอะไรหรือเปล่าครับ
นั่งสิ
ครับ
พอเลยวุฒิอยู่กันสองคนไม่ต้องมาเก๊กเจ้านงเจ้านายอะไรหรอกนะ
โถ่เว้ยก็กูมีเพื่อนเป็นเจ้านายนี่หว่าจะให้กูทำยังไงวะ แล้วขืนกูเนี่ยทำตัวเสมอมึงต่อหน้าคนอื่นนะแม่มึงนี่มันฉีกอกกูเป็นชิ้นๆแน่ มีอะไรวะเรียกกูมาเนี่ย
กูจะบอกให้มึงเตรียมตัวเดินทางไปเลยว่ะคงไปอยู่ที่นั่นสัก2-3 สัปดาห์
เลยเหรอ
อืม
โอ้ยมึงจะไปทำไมฮะมึงก็ให้คนอื่นเขาทำแทนก็ได้นี่หว่า
ก็เพราะว่าเป็นเลยนั่นแหละกูเลยต้องไป มึงก็รู้ว่าที่นั่นสำคัญกับกูยังไง
โอ้ยชาติ นี่มึงก็3 ปีแล้วนะเว้ย มึงยังทำใจไม่ได้อีกเหรอวะ
ตายสักกี่ครั้งก็ยังยืนยันว่าฉันรักเธอ ความรักฉันไม่มีวันเปลี่ยนไปฉันให้สัญญา จะเป็นคนนี้